นี่ค่ะ ยังไปไม่ถึงตรงที่จะไปดู Hen of the Wood ที่มาเจอไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เดินมาก็มาเจอขอน Chicken of the Wood ค่ะ สวยมากเลยอ่ะ แต่ว่ามีคนมาตัดไปแล้วนะคะ นี่ แบบนี้จะเป็นแบบนี้ก็อร่อยค่ะ สีสด เฮ้ย อร่อย โอ้ม <laughs> สวยจัง คนตัดไป แสดงว่าตอนที่คนตัดไปเนี่ย ยังเป็นกอเล็กๆอยู่ แล้วเกิดขึ้นมาอีกค่ะ หรือว่าคนเพิ่งตัดไปตอนกอใหญ่ๆนี้ก็ไม่รู้ โอ้โห เหมือนหางไก่เลย กอใหญ่มาก เนี่ยค่ะ รอยคนตัดตรงขอนเนี่ย ขอน Honey Mushroom ก็เยอะ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะคะ หาทางลง ลงตรงนี้แหละ ลงตรงก้อนหินนี่แหละ อึบ มันเป็นเนินขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ ขอโทษนะคะ เนี่ย ดูสิ ทิ้งเกลื่อนอยู่เนี่ยค่ะ คนทำนะเนี่ย ทิ้งเกลื่อนพื้นเลย โห อยู่ข้างล่างนั้นอีก ตัดมาแล้วก็ไม่เอาไป ทิ้งเกลื่อนอยู่ตามพื้น เนี่ยค่ะ เนี่ย ตัดแล้วไม่เอาไป นี่อยู่ตรงนี้อีก เยอะมากนะขอนเนี่ยค่ะ โอ้ เห็ดเยอะจังเลย หล่นอยู่ตรงนี้อีก นู่นนะคะ สวย สวยจังเลย สวยจริงๆ สีสดสวย ดูสีสด สวยน่าดู สวยจริงๆค่ะ <laughs> คราวนี้จากตอนนี้ก็จะไปดู Hen of the Wood แล้วล่ะค่ะว่าเกิดมาโตหรือยัง อาทิตย์หนึ่งพอดี โอ้ย ลงก็ถอยหลังลงนะเนี่ย ถอยหลังลง เสียดาย เสียดายเห็ด แต่มันเอาไปไม่ได้เพราะว่า อยู่ที่บ้านนั้นก็กินยังไม่หมด กินไม่ทัน เนี่ย ดูสิเนี่ย หยิบมาวางไว้ค่ะ เนี่ยยังอ่อนๆอยู่ เห็ด Chicken of the Wood เนี่ยถ้าอ่อนนะ จะฉีกเป็นเส้นได้ค่ะ ฉีกเป็นเส้นๆเนี่ยค่ะ เนี่ยแบบเนี้ย ฉีกออกเป็นเส้นๆอย่างนี้ได้เลย เนี่ยหมายถึงเห็ดอ่อนนะคะ แต่ถ้าแก่แล้วฉีกไม่ได้นะ ถ้าแก่แล้วฉีกมันจะขาด แต่ถ้ายังอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ จะฉีกออกเป็นเส้นๆเลย และหลังจากนั้นก็เอาไปชุบแป้งแล้วเอาไปทอด ปรุงรสที่ตามที่ชอบค่ะ เนี่ยทิ้งอยู่ตรงนี้ก็มี โอ้ สวยจริงๆ สวยจริงๆค่ะ ดูสินะ โห สวยอะไรแบบนี้เนี่ย สวยมากเลยอ่ะ แล้วสีสด สีส้ม แล้วที่ขอนนี้ก็มีเห็ดพวกนี้ด้วยนะคะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ แล้วนั่นก็เป็น อันนี้เป็นกลุ่มของ Honey Mushroom ตรงจุดนี้แหละค่ะ ที่เจอเห็ดผึ้งสีชมพู สวยมาก นี่ ดูเนี่ย เขาตัดนะคะ เอามาวางทิ้งไว้ตรงนี้อีกนะ เห็ดนะคะ นี่ เอาวางทิ้งไว้ตรงเนี้ย เหมือนกันกับตอนที่เห็ดผึ้งสีชมพูเลย เอามาวางไว้ตรงนี้แหละ ไม่รู้ว่าเขาทำเพื่ออะไร เดินมาเจอเห็ดน้ำผึ้ง หรือที่เรียกกันว่าเห็ดขอนสนก็ได้นะคะ เป็นแบบสีน้ำตาล มันจะมีสีเหลืองกับสีน้ำตาลค่ะ เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย เขาไม่ อุ๊ย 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 ไม่ออกมา ไม่ออกมาตั้ง 3 ปีแล้วนะคะ ป่านี้เคยมีเห็ดชนิดเนี้ยเยอะ เยอะมาก เยอะชนิดที่เก็บไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะ อ้าว เป็นสีอย่างนี้อีกแล้ว แล้วยุงก็เยอะ เดี๋ยว จะเก็บยังไงเนี่ย เยอะ ถือว่าเยอะนะเนี่ยค่ะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนั้นยังเล็กอยู่ เก็บ โอ้ย ยุง ยุงเอ้ย เยอะจังเลยยุง นั่นค่ะ ยังกินได้นะคะ จะเอาไป คราวนี้จะเอาไปให้ร้านอาหารไทยจริงๆ เดินผ่านจะลองยื่นให้เขาสิ โอ้โห ถุงมือเหนียวเหนอะเลย บางคนก็เรียกเห็ดปวกนะ มีห่วงค่ะ โอ้ย ต้องขอโทษนะคะ ใช้ iPad ถ่าย โทรศัพท์ความจำเต็มทั้งสองเครื่องเลย วางไว้ตรงนี้ โห ดูกอนี้ค่ะ เนี่ย สวยจังเลย เชื่อสิต้องเดินไปนี่ต้องเจออีกเนี่ย นี่ค่ะ นั่น ยังอ่อนอยู่เลย ดอกอ่อนๆ อร่อยนะเนี่ยค่ะ นึ่งอร่อย เนื้อเห็ดเหนียวๆ อร่อยดีค่ะ เนี่ย นี่ กอนี้ไม่เก็บ กอนี้ไม่เก็บนะคะ ค่อนข้างแก่ กลิ่นเหมือนเห็ดโคนเลย ดูสิ นี่ค่ะ นั่นน่ะ ดูดอก ดูดอกค่ะ มันตัดไม่ได้ ต้องงัดแบบเนี้ย ดูสิเนี่ยค่ะ โอ้ ดูเนี่ย นี่ยังอ่อนๆ อยู่ นี่ก็ยังอ่อนๆ นี่ยังไม่เก็บนะคะ ยังอ่อนเกิน เนี่ยค่ะ ดอกประมาณนิ้วชี้ มีอีกไหม มีอีกไหมข้างเนี้ย โอ้ แสดงว่าปีนี้ เห็ดจะออกมาก็คงเยอะค่ะ นี่เจอกลุ่มที่สอง